สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีนะคะเด้อ มื้อนี้ป้าอ้อยพามานั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งน้ำซื่อๆค่ะ ป้าอ้อยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังป้าอ้อยก็เลยพา เอฟ ซี มานั่งเบิ่งน้ำเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวค่ะ น้ำหนักป้าอ้อยขึ้นป้าอ้อยก็เลยงดก่อนค่ะ เลยบ่เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ น้ำหนักขึ้นมาโลหนึ่ง เบิ่งดอกคูณเนาะค่ะเนาะ ดอกคูณงามงาม ดอกคูณบานสงกรานต์จะมาแล้วฮ้อนขนาดนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ไข้แน่อยู่ได้มื้อนี้ มีลมเนาะค่ะเนาะ สงกรานต์ป้าอ้อยจ้าสิไปเที่ยวไสไปเที่ยวต่างจังหวัดกับหมู่ดีบ่ <laughs> ไปเที่ยวบ้านหมู่เนาะค่ะเนาะ หาเที่ยวออกต่างจังหวัด ป้าอ้อยหยุดตั้งเก้ามื้อ เปิดงานวันที่สิบเจ็ด หยุดวันที่แปดเนาะค่ะ หยุดหลายวัน หาออกเที่ยวต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะ จะมานั่งเจ้าเบิ่งรถแล่นไปแล่นมาอยู่นี่คือตอนปีใหม่ก็บ่ไหวแล้วค่ะ <laughs> ไปหาเที่ยวดีกว่า ดอกคูณบาน เบิ่งต้นมะฮุ่งทางคุณโดกโดก สะอ่อนหมากมันเนาะค่ะเนาะ มื้อไหนเนาะ มื้อที่ว่าป้าอ้อยบอกว่าป้าอ้อยไปเก็บผักนะคะ ป้าอ้อยนั่นแหละ ไปเก็บผักบุ้งตรงริมฝั่งทางคุณนะ ผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆ ป้าอ้อยก็เอามาผัดเนาะค่ะ เอามาฉีกเป็นเส้นๆ เอ่อ เอามีดกรีดเป็นเส้นๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาผัด แซ่บขนาดเลยค่ะ อร่อยเนาะค่ะเนาะ หาแนวกินไป จักสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น <laughs> ป้าอ้อยก็เบื่อกับข้าว กินหลายก็อ้วนน้ำหนักขึ้นนะช่วงนี้ป้าอ้อยงดงดข้าวแลงก่อนนะคะ กินเช้าเน้นเช้ากับเที่ยงพอละ ตอนเที่ยงก็จะเน้นผลไม้ดีกว่า ในตู้ก็บ่มีผลไม้ป้าอ้อยบ่ได้เข้าตลาดเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็ลงคลิปสั้นๆให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พอบ่ทิ่มช่อง <laughs> พอบ่ทิ่มช่องเนาะค่ะเนาะ เบิ่งปลาบ่อน แต่มาตกก็บ่เห็นได้ปลา มันบ่ค่อยกินเบ็ดเนาะค่ะ ซื้อกุ้งมาตกก็บ่กิน เอาไข่มดมาตก ไข่มดแดงมาตกก็บ่กิน แต่เขาเจ้ามาพากันตก เขาเจ้าผัดได้อยู่เดะ บัดป้าอ้อยลองตกผัดบ่ได้ สงสัยสิเฮ็ดบาปบ่ขึ้น <laughs> หรือปลามันบ่กินเบ็ดป้าอ้อยก็บ่จัก มันบ่ค่อยอันนั้นเนาะค่ะ มื้อนั้นเขาเจ้ามาตกปลาช่อนได้ตัวว่าเกือบกิโลพุ่นละวะเขาเจ้ายกขึ้นป้าอ้อยเห็น ตัวเบ้อเร่อเลย ปลาไอ้อยู่ริมนี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นปลาพวกปลากระดีเนาะค่ะ ปลากระดีปลาสลิดน้อยอ่ะขึ้นมาเต็มเลย เมื่อวานเนี่ยป้าอ้อยมานั่ง ตัวเงินตัวทองมันลอยมามาใกล้ๆป้าอ้อยป้าอ้อยบ่ได้ถ่ายรูปเบิ่งบ่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะค่ะลอยแล้วเงยหน้าเบิ่งป้าอ้อยฮะสิถูกเลขบ่ซั่นดอก <laughs> มาให้โชคบ่น้อซั่นดอก ให้โชคก่อนกลับ ก่อนอิหยังก็ก่อนสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ ถือถือลอตเตอรี่ซะจักหน่อยเนาะค่ะ พอมีเงินเที่ยว <laughs> พอมีเงินเปิดหูเปิดตาไปบ้านหมู่บ้านพวก ไปบ้านหมู่บ้านพวกป้าอ้อยก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งแค่น้ำก็ฟังเสียงป้าอ้อยเบาอ่ะนะเนาะค่ะเนาะ รถก็แล่นไปแล่นมาแล่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็จักสิเอ็ดอีหยัง นั่งเบิ่งรถกัน เดี๋ยวสงกรานต์นี้อืมหาโครงการไปหาเที่ยวกันจักสิไปเที่ยว ถ้ากลับบ้านก็บ่กลับแล้วค่ะขี้คร้าน ขี้คร้านกลับไปเจอของบ่ดี โอ้ย รถสงสัยรถคว่ำมาเนาะค่ะหมุนอับยับ โอ้ยพุ่นน่ะปลาบ่อน ปลาบ่อนดีอยู่เด้อค่ะแต่มันบ่กินเบ็ด ป้อยว่าสิซื้อซื้อยอมายก ยกยอมันสิได้บ่วุ ย้านบ่คืออยู่ แต่ก่อนหอยเชอรี่หลายหลายเลยค่ะเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยเดี๋ยวนี้บ่เห็นหอยเชอรี่สงสัย เจ้าพากันมาหาเอาจนว่ามันดับเบิดแล้วนะ <laughs> ฝั่งทางพู้นป่าบัวที่เคยมีก็บ่มีแล้วค่ะบัวดับไปเลยจักเขาเจ้าพากันเฮ็ดจั่งใดบัวดับ เขาเจ้าพากันมาหาปลาแล้วเขาเจ้ารื้อก่อบัวขึ้นเนาะค่ะเนาะแบบรื้อแบบบ่เป็นตายั่งอ่ะป้าอ้อยยืนเบิ่งก็บ่ยั่งอีหลีบ่เหลือจักต้นกอบัว <laughs> มีแต่น้ำเปล่าๆเลยค่ะ กอบัวไม่เหลือ ไม่เหลือสักต้นเลย บ่เห็น บ่เห็นสายบัวต้นบัวขึ้นมาเป็นสองเดือนละ เดือนสองเดือนสามเดือนแล้วบ่เห็นบัวเลย สงสัยสิตายเบิดมั้งค่ะ แต่ก่อนตื่นเช้ามาเห็นดอกบัวเต็มคลอง สวยงาม สดชื่น เย็นหูเย็นตา <laughs> วันนี้เหลียวเบิ่งบ่มีหยังเลย โอ้ย ปลาบ่อนขึ้นมาอีกอะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าอ้อยในเด้อค่ะเด้อ ฟังเสียงป้าอ้อยเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ